สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ ที่หน้างานบ่อทรายนะครับ รถมีแต่เดินเลทเลยอะ ทางนี้อะ มีแต่เดินท่อเลททั้งนั้นเลย ลูกน้องคนขับรถอยู่นี่อ้าวไม่ถอยมาล่ะ หนืดๆเลยครับ หน้างานแบบโหดๆเลยอะ อู้ อู้ เสียงยังโหดเลยอ่ะ ไหน โอ้ อู้ ยังโหดอ่ะ โหดเกิน มีใครอยู่ในไมโครไหม
จะเป็นช่างเอี่ยว
อ้ว
ช่างเอี่ยวอยู่ไหนนะบ้านไหว
ฮะ
ผมยังไม่เป็นเลย
ใช่เหรอ
เออ
โอ้ ทางไหนนี่ เฮ้ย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  สายเอกสายเอก บ้าบ้า สายเอกสายเอก เดินหน้ามา อู้ ทำไมมันเสียงป้าแรงแท้ล่ะ หมดไหมหมดไหม อือ ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ ฮะ เสียงอะไรเมื่อกี้อ่ะ
ข้างน่าจะลั่นแล้ว
ดังแป๊กแล้วอ่ะ เฮ้ย
เอาเดินเดินลงไปอีก
เดินหน้าไหม ไม่ไหวไม่ไหว อู้ หน้างานนี่โหดมากเลยครับ ไอ้นี่เข็นคกขึ้นเขาไหม เข็นดินขึ้นเขา ยากนะครับ นี่ครับต้องถอยเปิดประตูครับ ใครจะเซียนยังไงมาก็ช่างครับ นี่ครับ
มาตรงก่อนมาตรงก่อนแล้วก็หักเลย
ข้ามร่องใหม่เลย ข้ามร่องใหม่เลยข้ามร่องใหม่เลย ตามรางใหม่นู่น เดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะด่ามาอีกไม่มึงไม่ขึ้นขับเองอีกแหละเอาแล้ว รู้ดีจังอะไรประมาณเนี้ย คือคนขับรถอ่ะ คุณขับรถอยู่หน้ารถอ่ะคุณมองอะไรไม่เห็นหรอกครับจริงๆลองขึ้นไปอยู่บนหลังพวงมาลัย แต่คนอยู่ข้างนอกเขาจะอ่านเกมเขาจะมองเห็นหมดไงแต่พอไปอยู่หน้ารถมันไม่ใช่ครับ สายอีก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  สายอีกนั่นแหละสายอีกสายไป สายไปสายสายสาย ยางหน้าเหมือนมันเบนอะ ฮะ
ยังหน้ารั่วไหม
ยางหน้ารั่วหรือเปล่า แบนนะเนี่ย เหยียบน็อตตรงไหนหรือเปล่า
ลองไหม
ฮะ
ลองไหม
ลองอะไร
ถอยย้ำ
ให้ลองอีกด้วย
ให้ผมถ่ายให้ป่ะ
เออถือ
โอเค
ให้ลองอีกอย่าดราม่าเด้อเท่าแก่ก็ให้ลองเด้อ เอาให้ไปฝั่งซ้ายใช่ไหม
ใช่ใช่ครับลง
โอ้ยนี่ขายาวเถอะวะ
อันนี้เดิมๆมั้ง
อะไรแค่รอบเดียวจบเลย
แน่เลยนะใช่ใช้เยอะด้วย
พอก่อน มันต้องค่อยๆเท ติดเป็นทรายล้วน
อย่าบอกนะติดกระบะอยู่
ครับ
ยกอีกไหม
ถอยถอยเข้าไปแล้วก็ยก มันต้องค่อยๆยกอ่ะ ร่องเดิมเลยก็ได้ครับ ยกดำก็ดีก็ได้ หมดยัง หมดแล้วมั้งหมดยัง มันย้อนแสงอ่ะ
เฮ้ยทำไมขับได้วะคาร์ดอ่ะ โอ้ยังสูงเลยอ่ะ ไม่ได้ตั้งสักนิดเลยคาร์ดตัวบน
ยุบไงยุบ
อ้าวเสียหายไปแล้วหนึ่ง อันนี้เขาเรียกอะไรผ้ายางนะครับไม่ใช่ผ้าบางฝุ่น แต่คาร์ดสูงมากเลยอ่ะ อันนี้น่าจะรีแล้วใช่ไหม
อยาก
เดิมๆเนี่ยขนาดเดิมๆแล้วเนี่ยดูดิ
ที่เดิมครับ
โอ้โหดูไปเอาดินมาดิ เละตุ้มเป๊ะเลยครับ โอ้หน้างานแบบโหดๆอ่ะ นี่ขนาดเดิมๆนั่นเนี่ย แต่เดิมๆมันก็จะตัดนิดนึง แมคโครก็จะเคลียร์อันนี้คือเอ่อทรายนะครับมันก็จะไม่เหมือนบ้านเรา ทรายแถวนี้เขาดูดแบบ เอามาแล้วก็มาเทมาสต็อกไว้แล้วก็ล้าง เนี่ยครับล้างใช้คนงานล้าง ล้างออกแล้วก็ ไปทางนู้นครับพอเราล้างออกแล้วก็มันจะจะลงไปข้างล่าง แล้วก็จะเป็นทรายอยู่ข้างล่าง ล้างล้าง สิ่งสกปรกออก แต่ไม่รู้ว่าอันใหญ่มันก้อนใหญ่ๆมันจะเป็นยังไงนะ ผมไม่รู้นะ ก็เห็นเขาแค่ ส่วนมากก็แค่ตรงนี้เอง เนี่ยแค่ตรงเนี้ย ล้างแค่ตรงเนี้ย เขาก็จะฉีดล้างอย่างเงี้ย แล้วก็มีแมคโคร รอ จกอยู่ด้านล่าง ไม่รู้ทรายน่าจะเป็น ฝั่งนี้หรือเปล่า ก็จะมีก้อนใหญ่ลงมาอีกทางหนึ่ง ก้อนเล็กก็จะไปอีกทางหนึ่ง ทราย ก็จะไปอีกทางหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวรอดูคันนี้ครับ อือ
นี่ก็เดิมๆครับ
เดิมๆ ปอด เดิมๆครับเดิมๆ อ้าว รถติด เอาไหม เออเบิร์ดเอออ่าอ่าโอ้โอ้โอ้ เอาแล้วครับงานนี้ต้องเจอแมคโครแล้วครับ เอส เค สองร้อยครับ ไม่ดันกระบะครับดันข้างในเอา หักซ้ายหักซ้าย หักซ้ายหักซ้ายซ้าย นั่นแหละ ตะเลิดตะเลิดตะเลิด หมดสิทธิ์แล้วถอยไม่ขึ้นหรอกอย่างเงี้ย ยังไงก็ไม่ขึ้น เนี่ยถ้าจมอย่างเงี้ยนิดเดียวอะสามหกไม่ขึ้นหรอก แอนเอาเอาคดูแกจะทำยังไง <laughs> ผมว่าต้องไปตั้งลำใหม่อ่ะ เอาขึ้นไหม เอาถอยเลย หมด หมด อือ ไม่รู้เป็นไรสามหกเจอดินหนืดๆถ้าแบบเนี้ยหมดทันทีเลย เราอยากกระชากดีกว่าสู้ส่งมาดีกว่า ถ้ากระชากมันมีข้อเสียเยอะใช่ไหมเยอะมากเลยถ้าเรากระชากออกตัวถ้าคือถ้าเราไปได้ก็ไปก่อน นอกจากไอ้นี่จริงๆครับ สายอีก สายเลยสายเลย โอ้ยเกือบเอาไว้เอาไว้ แกต้องเลี้ยงซ้ายมาตั้งแต่จากโน้น
เปลี่ยนร่องไงรถตูดไม่โผล่เนี่ยมันเนี่ยขอโทษอีกแล้ว
รอบที่สามเอาให้ได้นะรอบที่สามอ่ะ อู้อู้ ดินมันน่วมแล้วไงตรงเนี้ย โน้นมันต้องเหยียบร่องผมเหยียบรอบแรกนู่นนะ ถึงมันจะได้อ่ะ สายไปเองเด้อ พอ โอ้โห สายเอก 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 เอกสายเอก
เยียบเยียบ
สายสายสาย สายเออ
แช่ตรงไหน
เออ
ผมน่าจะเป็นเพื่อนกับช่างเหี่ยวอยู่ ใช่ไหมตัวไหนไม่รู้
โหอยากโหดเลย โหดจัดประหลัดบอก เอี่ยวเจริญยางยนต์ไม่มีช่างเอี่ยว ไม่มีช่าง ไหลแล้ว ค่อยๆเทครับ นี่ครับล้าง ถอยถอย นิดเดียว น่าเลย หมดเรียบร้อยโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ